อ่ะสวัสดีครับวันนี้พ่ออ้ายโมกคนหล่อนะครับอ้ายโมกคนหล่อสิพามาเยี่ยมชมสวนครับผมหลังจากไอ้ไร่สวนมันบ่ชัดนะครับนะผมก็เลยอัดวิดีโอให้สำหรับไอ้ผู้ที่สนใจนะครับเนาะแล้วก็เยี่ยมชมสวนเดี๋ยวผมพาเยี่ยมชมเรื่อยๆเลยครับอ่าอันนี้ก็คือบักน้ำครับน้ำเต้าครับผมไล่มาข้างล่างคือเป็นพริกนะครับเนาะผมสิไล่ให้เบิ่งนะครับว่ามีอย่างเนี่ยอ่ะการจัดสวนของเขานะครับเขาก็ต้องมีการวางแผนตั้งทีแรกนะครับเนาะไอ้วางแผนตั้งทีแรกว่าอันใดควรสิอยู่ส่วนใดแนวใดมันมักแดดก็อยู่ทางแดดแนวใดมันมักโฮมก็อยู่ทางโฮมนะครับเนาะอ่าอันนี้ก็ให้เบิ่งข้างหลังนะครับ อ่าเห็นไหมครับโอเคครับเดี๋ยวสิพาย่างชมอีกหม่องนึงครับหม่องนี้เบิ้งเบิ้งดูแล้วครับเบิ้งดูแล้วเดี๋ยวสิพาไหมครับเอออันนี้มันเทศญี่ปุ่นนะครับมันเทศญี่ปุ่นมันหวานญี่ปุ่นครับผมอ่ามันหวานญี่ปุ่นครับผมอ่าเขียวสดจำใสครับนี่คือหน้าผมเลยครับอยู่นี่เขาจำหน่ายยอดละสองบาทนะครับนะไล่ไปเลยครับยอดละสองบาทเดี๋ยวไอ้เบิ้งบักอือพันด้วยละสิบห้ากิโลนะครับเนาะแต่ว่ามันอยู่กับเขามันสิได้วางยี่สิบบ่ครับผมกับบ่ทันได้เข้าใจเป็นไดอยู่อันนี้ก็เบิ่งบักบัวบักอื้อนะครับบักอื้ออ่าฟักทองแล้วครับเห็นบ่ครับงามบ่ครับเออช่วงนี้กำลังงามนะครับเพราะว่าเขาดูแลอย่างดีครับใช้ระบบสปริงเกอร์อย่างดีก็เริ่มแน่นติ๊กแล้วครับเดี๋ยวจากอาทิตย์นึงอาจจะแน่นฟึบไปเลยนะครับอันนั้นก็เป็นผักบัวครับผมผักบัวก็เริ่มใหญ่แล้วครับอ่าผักบัวครับผมหรือหอมนะครับเนาะหอมแล้วก็เป็นบักพริกครับผมบักพริกก็กำลังสิขึ้นครับแต่ตัวนี้เดี๋ยวจะเบิ้งมันเบอรี่นะครับมันเบอรี่มันเบอรี่ครับผมกำลังเป็นหน่วยครับผมกำลังจับหน่วยหลายครับหน่วยเต็มเลยครับเดี๋ยวกลับหน้ากล้องได้บ่บ่ทันได้แป๊บนึงครับผม <coughs> ให้เบิ้งนะครับว่าหน่วยมันดกส่ำใดครับอ่าหน่วยนี่ดกคักครับผมกำลังสิจับหน่วยผมกำลังอัดน้ำนะครับช่วงนี้ช่วงนี้ห้ามขาดน้ำขาดปุ๋ยแล้วครับหันขาดน้ำขาดปุ๋ยมันสิค่อนข้างจะไอ้ยุบลงนะครับมันสิบ่ติดนะครับเนาะแต่ว่าเรื่องดกนี่หายห่วงครับผมอ่าโอเคนะครับเดี๋ยวสิพายางเลาะอีกครับผมว่ามีอย่างเนี่ยอันนี้ก็เป็นทางสวรรค์ครับผมอ่าทางสวรรค์อันนี้บอกเป็นข้าวของข้าวตายแน่ว่าตายแน่ครับผมเดี๋ยวสิได้หดน้ำครับ <coughs> ค่อนข้างจะโอเคนะครับเนาะเบื้องหน้าผมไปก่อนครับผมอ่ะเดี๋ยวสิเบื้องปลาใหม่นะครับ <coughs> มอนบางอันก็สุกแล้วครับแต่กำลังดำแล้วครับผมเดี๋ยวสิให้เบิ้งนะครับเนาะฝั่งนี้ค่อนข้างจะเขียวนะครับ <coughs> ปลาใหม่ครับผมอ่าสวยงามครับผมกำลังสุดยอดเลยครับปลาใหม่ครับเห็นไหมครับปลาใหม่อ่าอันนี้ก็คือปลานี่อยู่ที่ สองจุดห้า ไร่นะครับเนาะปลูกแบบผสมผสานทางใต้นี่ก็เป็นพวกข่าพวกนั่นนะครับเขาก็ดูแลไปเห็นข่าป่ะครับอ่าผู้ใดบ่มีขากับเบิ้งนะครับข่าข่าครับผมอ่าข่าข่าก็ไม่ข่ากับซับขายครับก็ได้เจละเจ็ดสิบแปดสิบบาทนี่แหละครับเพราะว่า <coughs> ผมท่านดูแลเมื่อไหร่ เดี๋ยวให้เบิ้งปลาอีกครับเนาะปลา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  อันนี้ก็ไม่ปลานะครับอ่ะไม่ปลาครับเนี่ยติ๊กแล้วครับอายุสองปีครับผม อ่ะอายุสองปี โอเควะครับ อ่าข้างหลังเนี่ยโอเคเลยครับ